สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเที่ยงวันแบบนี้ในรายการ
ยุติธรรมพาเพลิน
ยุติธรรมพาเพลิน วันนี้อยู่กับผมปูนแก้วแวววับ
และผมขวัญเมืองประเทืองไต
ครับสำหรับวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นการเปิดรับสมัครตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยจะมีการเปิดรับบุคคลทั่วไปเข้าเป็นตำรวจนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นเรามา รู้ถึงความเป็นมาของตำรวจกันก่อนกันเลยนะครับ
โดยมีประวัติความเป็นมาของตำรวจไทยดังนี้นะครับ ตำรวจไทยนั้นได้แบ่งเป็นสามยุคนะครับ โดยยุคแรกนั้นจะเป็นกิจการตำรวจที่มีมาก่อนปีพศสองสี่ศูนย์สาม และยุคที่สองคือกิจการที่อยู่ในปีพศระหว่าง สองสี่ศูนย์สาม ถึงพศสองสี่เจ็ดห้า และ ยุคที่สามนะครับจะเป็นกรมตำรวจยุคเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศสองสี่เจ็ดห้า ถึงปัจจุบันนะครับ โดยในยุคแรกนะครับ ยุคกิจการตำรวจที่มีมาก่อนปีสองสี่ศูนย์สามนั้น ในยุคนี้เขาจะเรียก ตำรวจว่าตำรวจโบราณ โดยในยุคนี้จะคัดเลือกจากผู้ที่มีชาติกำเนิดที่มาจากเชื้อตระกูลที่ ทำคุณงามความดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทำให้ตำรวจในยุคนี้นั้นได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ ในวงจำกัดนะครับ
ครับสำหรับยุคที่สองนะครับเป็นกิจการของตำรวจที่อยู่ในระหว่างปีพุทธศักราช สองสี่ศูนย์สาม ถึง สองสี่เจ็ดห้า นะครับโดยยุคนี้นั้นเป็นยุคที่ประเทศไทยนั้นได้มีการเริ่มติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้น เพื่อให้เป็นไปตามแบบอย่างในประเทศตะวันตกที่เรียกว่าสมัยปฏิรูปซึ่งเกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยในยุคนี้ได้จัดตั้งกรมตำรวจภูธรขึ้นและได้มีการขยายตำรวจไปยังหน่วยงานต่างๆการปกครองส่วนภูมิภาคตามลำดับ เพื่อให้การส่งตำรวจสำหรับป้องกันปราบปรามผู้ร้ายให้มีการทั่วทั่วถึงครับ
ครับและในยุคที่สามนั้นจะเป็นยุคตั้งแต่ปีพศสองสี่เจ็ดห้าถึงปัจจุบันนะครับ โดยในยุคนี้จะเป็นยุคของตำรวจในปัจจุบันและถือว่าเป็นยุคที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยคือหลังจากที่ประเทศไทยนั้นได้เข้าสู่ในยุคของประชาธิปไตย และเมื่อมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี้ กิจการตำรวจก็ได้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนดังนี้นะครับ คือหนึ่งหน่วยบริหารการสุอาน กว่าไปครับ คือหนึ่งเป็นหน่วยงานบริหารส่วนกลาง สอง ตำรวจนครบาล สาม ตำรวจภูธร และสี่ ตำรวจสันติบาลครับผม
ครับทราบไปแล้วนะครับความเป็นมาของตำตำรวจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับแขกรับเชิญนะครับ
แขกรับเชิญครับผม
ซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็
เป็นตำรวจแล้วก็เป็น
ตัวแทนจากองค์กร
ตัวแทนขององค์กร
ครับ
สำนักงานตำรวจนะครับ ครับช่วงนี้มาพบกับแขกรับเชิญของเราพันตำรวจเอกอภิโตโทอภิสังหรือเรียกสั้นๆว่าผู้พันโตของเรานั่นเองนะครับครับสวัสดีครับผู้พันโต
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับผม
ขอเชิญท่านแนะนำตัวอีกรอบนะครับ
ครับสวัสดีครับผมผู้พันอภิโตโตอภิตังครับเป็นพลตำรวจเอกครับใน องค์การเรียกว่าผู้พันโตครับผมจะไม่จะไม่ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายและต่างๆในรายการวันนี้ครับผม
ท่านครับแล้วไม่ทราบว่าการจะเข้าเป็นตำรวจนะครับ ต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับการปฏิบัติตนนะครับของตำรวจต้องปฏิบัติตามหน้าที่จริยธรรมตามหลักกฎหมายตามประมวลตำรวจเจ็ดข้อนะครับที่วางไว้ในปีพศสองห้าหกสี่นะครับหนึ่งคือยึดมั่นในหลักสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ต้องทำเป็นอย่างยิ่งนะครับสองซื่อสัตย์สุจริตต้องทำหน้าที่อย่างโปร่งใสตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามกล้าตัดสินใจในการปฏิบัติงานและตัดสินใจอย่างชอบธรรมครับและสี่ ตัดสินใจและทำประโยชน์ส่วนรวมให้แก่สังคมครับประมาณนี้ครับตำรวจทุกคนต้องมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายที่วางไว้ครับผมประมาณนี้
ครับท่านครับและสมมุติว่าเหมือนทางตำรวจได้ปฏิบัติตาปฏิบัติการแบบผิดศีลธรรมจริยธรรมนี้ จะต้องปฏิบัติอย่างไรครับผม
ครับถ้าตำรวจปฏิบัติผิดจริยศีลธรรมครับจะมีข้อกฎหมายบังคับไว้อยู่นะครับตามกฎระเบียบของกฎหมายนะครับและถ้าไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติหน้าที่แบบคดโกงก็จะมีผลเสียต่อทางด้านตำรวจและ ต่อด้านหน้าที่ครับตอนนี้ครับ
ครับท่านครับ
ครับผม
ครับท่านครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับ
ครับผม
คือการปฏิบัติ ตามจริยธรรมต้องทำอย่างไรครับ ยกตัวอย่างให้เห็นได้ไหมครับ
ครับในปัจจุบันนี้ครับยกตัวอย่าง
ครับ ครับการปฏิบัติตามจริยธรรมครับตำรวจในประเทศไทยครับต้องมีการปฏิบัติ ตามจริยธรรมครับคือไม่รับสินบนต่างๆครับเพราะว่าตำรวจมีหน้าที่ปกป้องดูแลกฎหมายเพื่อประชาชนครับจะไม่ต้องรับสินบนแบบนี้ครับตามตามหน้าที่ไม่คดโกงทุจริตต่อหน้าที่ครับเพราะว่ากฎหมายเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับและยึดถือหลักศีลห้าและศีลธรรมอันดีครับจะเป็นกฎหมายที่ดีต้อง ทำตัวให้ดีครับ
ท่านพอจะมีตัวอย่างบ้างไหมครับ
คือหนึ่งครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการไม่รับสินบนการไม่ทุจริตต่อหน้าที่แบบนี้ครับครับผม
ครับและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้พันโตเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านตำรวจของ ประเทศไทยเรานะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ครับอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกท่านหนึ่งครับ เป็นตัวแทนจากองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกหนูนุ้ยโบโซตามาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ ครับครับผมก็ในนาม พลตำรวจเอกหนูนุ้ยบุษตาวานมาเป็นตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็วันนี้จะมาให้ความรู้ถึงหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับท่านครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นส่วนราชการที่เปลี่ยนมาจาก กรมตำรวจกระทรวงมหาดไทย ซึ่งปัจจุบันสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ในบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งณตอนนี้ก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปแล้ว และก็อยู่ในบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งคอยกำกับดูแลในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้ครับ
ครับท่านครับและในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้มีหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ครับหน้าที่ที่สำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือ คอยดูแลการควบคุมและกำกับการปฏิบัติของข้าราชการตำรวจ ซึ่งที่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและคอยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางอาญา และรวมไปถึงรักษาความปลอดภัย ความเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชน และความมั่นคงของราชอาณาจักรนะครับ อีกทั้งที่สำคัญเลยก็คือ คอยปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ ขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับทางรายการยุติธรรมพาเพลินนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ
ขอบคุณครับ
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 光を街の天使たちに届け。輝く夢を叶え。